วันนี้เราก็จะกลับมาเล่นเกมโปเกมอนเหมือนเดิมนะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะ เราก็กำลังแบบฟาร์มโปเกมอนนะ แต่คือเราอาจจะไม่ค่อยได้ดังนะ เพราะว่าโมจะช่วยเพื่อนนะ คือไม่มีโอกาสได้ดังเลยประมาณนั้น อันนี้ก็คือไม่โดนนะทุกคน อันนี้คือสองตัวนะ เราเข้าไปในป้อมนะ ป้อมของตัวเองนะ แต่ดูทรงไม่น่ารอดอะนั่นไงว่าละ แต่ก็จะพยายามสู้ต่อไปนะ ก็จะพยายามสู้ต่อไปแบบเต็มที่นะ อันนี้เราเล่นในโหมด rank นะ อันนี้เรามาส่องเพื่อนในเกมนะ อันนี้เราก็เจอศัตรูแล้วนะ อันนี้ก็คือศัตรูเอาในป้อมสองตัวแล้วก็เลยถอยก่อนนะ ไม่ไหวนะ แต่มันดู skill แบบ stun แรงเว่อร์ๆไม่น่ารอดดูทรงแล้ว แล้วก็ไม่รอดจริงๆด้วยทุกคน แล้วก็จะเดินกลับมาด้านบนนะ อันนี้ก็ฟาร์มต่อนะ ไม่รู้ว่าจะฟาร์มไปทำไมในเมื่อโดนศัตรูดักตลอดเลยอะอันนี้หลบมาก่อนนะ เพราะว่าเพื่อนอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ค่อยเปิดให้เพื่อนนะ เราตายนะ แล้วเพื่อนเราก็แบบอันนี้นะทุกคน อันนี้ก็คือศัตรูดังด้านล่างนะ แต่ด้านล่างเนี่ยยังไหวเราเชื่องั้นนะ แต่ด้านบนดูทรงก็คือเละตุ้มเป๊ะอะทุกคน คือแบบโอ้โดนดักบ่อยมาก ไม่รู้จะดังได้หรือเปล่าเนี่ย เนี่ยมาอีกแล้วสองตัวเนี่ย โอ้โห แบบขยันกันมาเกิน อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เห็นไหม คือโดนศัตรูดักตลอดอะ แล้วคือไม่ได้ดังสักทีอะดูทรงแล้ว เพื่อนดังป้อมศัตรูจนไปแล้วหนึ่งป้อมนะ เหลืออีกสามป้อมนะทุกคน อย่างน้อยก็คือขอกำลังใจหน่อยนะ กว่าจะกลับมาเล่น rank ได้นี่ปวดหัวมาก คือมันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอะสภาพ rank อะของเกมโปเกมอนอะมันจะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงมันไม่เหมือน Free Fire นะ ถ้าเป็น Free Fire กับ อาร์ วี นี่คือแบบโอ้โหหนักกว่านี้นะ อันนี้คือต้องใส่ความเป็นทีมเวิร์กเลยอะอันนี้ก็กลับมาช่วยเพื่อนนะ เปิด skill ไม่ได้นะทุกคนขออภัยด้วยนะ แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้ก็เรียบร้อยดังไม่ได้เพราะว่าศัตรูดัก ถอยออกมาก่อน เพราะถ้าเราเข้าไปสู้เลยเราก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ก็คือที่สำคัญคือกดรวมตัวนะ เพื่อให้เพื่อนมากับเราหนึ่งคนนะ เราก็เปิด skill ให้เพื่อนนะ แต่ดูทรงก็ไม่น่าไหวเพราะเพื่อนไม่ไม่ค่อยเข้ามาช่วยเราเลย อันนี้เราก็เปิด skill ให้เหมือนเดิมนะ แต่ดูทรงแล้วน่าจะเกือบไม่รอดอะ อันนี้เราก็เปิดให้เพื่อนแต่ก็ตามนั้นเราไม่รอดจริงๆนั่นแหละ เราก็เลยไปส่องป้อมบนกับป้อมล่างแล้วก็ดูสกอร์นิดหน่อยนะ อันนี้เพื่อนเราตายเราก็เลยแก้แค้นให้เพื่อนนะ แล้วก็มาอีกแล้วนะตัวหนึ่งนะ อันนี้เราก็เพิ่มเลือดตัวเองนะ เราก็ได้บอกให้เพื่อนบวกเลย ประมาณว่าสู้เลยอย่าไปยอม เรียบร้อยนะ ไปหนึ่งแล้วนะ แล้วก็เข้าไปสู้กับตัวนี้นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อยู่ดีอะ เพราะมีศัตรูมาแล้ว เราก็เลยจัดการไปเลยนะทุกคน ในการเปิด skill ให้เพื่อนนะ และให้เพื่อนเอาเอานะ ก็คือต้องให้เพื่อนฆ่าเองอะ ถ้าเกิดเลือดนิดเดียวนี่ปล่อยให้เพื่อนลัดไปเลยนะ เพราะว่าตามที่เคยบอกก็คือแบบ เราไม่ได้ห่วงเรื่อง kill เราห่วงเรื่องการดังมากกว่านะ เพราะว่าถ้าป้อมยังไม่ไปหมดก็คือมันก็แพ้นะทุกคน อันนี้เราก็เปิด skill ให้เพื่อนเนาะ แล้วก็หมุนกลับมาข้างหลังนิดนึงนะ ไม่รอดอะทุกคน skill ไม่พร้อมอะ ก็เลยถอยก่อนนะ รอดนะทุกคน แต่อีกตัวหนึ่งมาเราก็น่าจะไม่ไหวแล้วดูทรง โอ้เยอะเกิน ไม่รอดทุกคน ด้านล่างก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะ ก็คือป้อมล่างไม่ไหวแล้วนะ แล้วก็พามาดูสกอร์แล้วก็ stack นิดนึงนะ อืม รอบนี้ด้านล่างก็คือไม่ไหวเนาะ ฮ่าย ด้านบนก็สู้ต่อนะทุกคน เราไม่ยอมแพ้ เราต้องสู้ต่อไปสิ อันนี้ก็ไปถึงป้อมศัตรูแต่เพื่อนถอยมาตั้งหลักทำไมเราก็งง อ๋อ ที่แท้ก็มีศัตรูอยู่นี่เอง อันนี้เราดังเนาะ แต่โทรศัพท์มันอาจจะกระตุกนิดนึงนะทุกคน เพราะว่ามันชอบมีคนทักข้อความมานะ ถึงเราจะปิดการแจ้งเตือนมันก็ไม่ช่วยนะ อันนี้เราไม่ไหวเราโดนลุมนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะตอนนี้ป้อมศัตรูเหลือประมาณสองป้อมนะ เราเชื่อว่า พวกเราต้องทำได้ ตั้งใจเล่นขนาดนี้แล้ว เกิดใหม่อีกรอบนึงนะ รอบนี้ต้องไปกลางนะทุกคน เพื่อนเราทำป้อมศัตรูแตกไปแล้วหนึ่งป้อม ก็จะเหลืออีก ป้อมหนึ่งนะ ซึ่งป้อมใหญ่ก็คือ ยังไม่สามารถไปดังได้นะ แล้วก็ จัดการตัวนี้ได้สำเร็จนะ แล้วเราก็ต้องไปดังป้อมบนเนาะ อันนี้เราต้องไปป้อมบน อันนี้โดนดักนะ เราเตรียมเปิด skill รอนะ เพื่อดูอันนี้ก่อนนะ แต่ศพก็คือไม่มาโจมตีแล้วนะ ดูทรงป้อมไอป้อมเราแตกไปแล้วเนาะ แล้วก็จะเหลืออีกสามป้อมเนาะ แต่ไม่เป็นไรเราจัดการป้อมนี้ไปแล้วนะ ก็เหลือ ก็เหลือแค่ป้อมใหญ่ป้อมเดียวของศัตรูนะ ที่เรายังไม่ได้ดังนะ ต้องรอไปก่อนนะ กำลังฟาร์มอยู่นะทุกคน แล้วก็เรียบร้อยนะ เราก็ดังป้อมเลยนะ แล้วก็ฟาร์มอีกนิดนึงนะ อันนี้ก็ดังอีกรอบนะ อันนี้โดนศัตรูดักนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อนเรามาทันพอดี เราก็น่าจะรอดใช่ไหมอยู่ทรงแล้ว สิบนาทีทุกคนดูกันว่าใครจะชนะนะ เรียบร้อย อันนี้ก็รอไปนะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะ สกอร์ของเรานะ เราดังน้อยสุดเลยนะ แล้วก็สู้แบบช่วยเพื่อนในทีมก็เป็นสิบสี่นะ สู้ห้านะทุกคน ความเป็นทีมของเราก็คือสิบสี่นะ อันนี้เราก็กดออกนะ เรียบร้อยนะทุกคน แรงเพิ่มนะ บ๊ายบายนะทุกคน